เฮ้ยสวัสดีครับ ปุ้งตายโอเคเรียบร้อยฮะสวัสดีครับเรียบร้อย นี่นะครับแล้วนี่กลับมาอยู่ใน part สองของ Hitman นะครับ เนื่องจากอู้งานมานานติดเกมออนไลน์ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ อ้าวเวรกรรม พลิกล็อกก่อนครับ ครับตอนนี้มาอยู่ใน mission ที่สองนะครับ ซึ่งบางคนเขาอาจจะยังเล่นไม่ผ่านก็ได้นะ แล้วก็พยายามไม่ได้ผ่านแล้วกันนะ ครับอยู่ใน sniper มาจะมีคนอยู่ข้างหลังเราครับเอ้ยชิบหายแล้วมันเห็นกูแล้ว เอ้ยมึงตาย แม่งเห็นกูจนได้ไง จะจะดูทำไม
ไม่มี
forty-seven. Officers are arriving at the building. Looks like the meeting is starting ahead of schedule.
บาบา
Be ready, forty-seven.
บาบาบา ไม่ได้เรื่องเลยครับพูดมานี่แต่คำ ครับโดยส่วนตัวผมชอบใช้ปืนเก็บเสียงมากกว่านะ Silver Bullet เอาไว้ใช้ ตอนกระหน่ำ
Silver Bullet
อือฮึ เอาไว้คือตอนกระหน่ำไง
Silver Baller
Silver Bullet
ตุ้ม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 
ครับ รอเหยียบมาก่อนแป๊บนึงนะต้องใจเย็นนับเกมอ้าวชิบหายมันก็ไปข้างล่างแล้วเหรอวะ เราช้าเองโอเค เราช้าเอง
ฮาดี
คนโอเคกูช้าเอง กูผิดเองกูช้าเองอ่ามึงตาย
อุ้ยฟัก
เฮ้ย อืม ปืนนี่ได้ใจมากเลยเสียง
ปุ้ง
ก่อนว่าความปลอดภัยกด M ก่อนดู map ไว้ก่อนนะเวลาเล่นเกมนี้ต้องดู map ด้วยแม่งชอบมีคนมาตุ๋ย พลิกล็อก อ้าว เสร็จแล้ว ครับผมพยายามเล่นให้ผ่านให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้ พยายามเล่นไม่ใส่ไม่ได้ใส่ไม่นอกเรื่องนะ ครับเราไปตามท่อตรงนี้เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเชียหนู ชิบหายหนูตายอีกเวรต้องลากลากศพหนูไปซ่อนนะครับ โอ้เนี่ยไว้ตรงนี้แหละศพหนู แม่ง พยายามลากศพหนูนี่มึงลากเหมือนคนเลยเนาะ ครับคุยกับสิ เวนทำ ซึ่งตอนนี้ผมผมเออใช่ครับลืมแล้วว่าต้องยิงคนไหน เอาแล้วครับ พอถึง mission นี้ผมต้องเอา sniper เจาะหัวนี่ผมจำไม่ได้เจาะหัวใครเจาะหัวผิดคนนี่กู fail ทันทีครับ อุ้ยอุ้ยอ่าตอนนี้ต้องใช้ความใจเย็นครับมีคนเดินมาครับ ใจเย็นไว้ครับ รอเขามาก่อนครับ เราจะพยายามไม่ให้ไม่ให้เขาไม่ให้เขาเห็นนะครับ เอ้ยมึงเห็น sniper กูบ้างไหม โผล่มาหัวโด่งเนี่ย sniper มึงไม่สังเกตเว้ยเหรอ ด่ากดนอบ ครับเพราะเกมนี้เราจะบู๊อย่างเดียวไม่ได้ครับต้องใช้ความใจเย็นเป็นที่สุดนะครับ ครับ โอเคครับเข้าไปครับ
พรุ่งนี้ เออจะเล่น
ครับ อ้าวเวยหยิบมีดสองแม่งอีกครับ เนื่องจากเสียงเกมมันจะดังหน่อยนะ ผมพยายามเอาปืนเก็บเสียงมานะ ครับแล้วครับการเปลี่ยนเสื้อตรงนี้นะ ปรับตัวครับ ครับไปครับ พูดตรงๆผมไม่ชอบคนนั้นเลยอ่ะ ครับเดินไปเรื่อยครับ
Forty-seven. The meeting will begin in five minutes.
เราต้องไปทันภายในห้านาทีนะไม่งั้น โอ้ยเสียงดังเฟ้ยเสียงดนตรีอะไรนักหนาเนี่ย ทีไม่ต้องการจะเอาเอามาทำไม ครับยิงแม่งให้หมดนะครับเกลียดมากเลยผู้ที่ชอบเดินไปเดินมาอย่างนี้ ต้องไปให้ทันภายในห้านาทีนะครับไม่งั้นเป้าหมายเราจะหนีไปครับ โอเค ครับโอ้โหเหี้ยเจอหน้าแม่งตกใจหมด ตรงหน้าประตูเลย
Forty-seven. The meeting will begin in four minutes. Get ready.
ครับตอนนี้เหลือสี่นาทีครับ พลิกล็อกก่อนนะ ครับจุดนี้ผมขอ save ไว้ก่อนนะเพราะผมจะไม่ได้ว่าต้องยิงตัวไหนนะครับ save ไว้ก่อนอันไหนวะ อันไหนวะเออเนี่ย ครับว่าผมจะไม่ได้ว่าผมได้ยิงคนไหนนะครับ
Diana,
เนื่องจาก
it appears that a total of four generals have joined the meeting. I need extra information to pinpoint my target.
That sounds.
ครับ คนนี้เปล่ากูไม่รู้นะครับยิงไม่เรียบร้อยครับ ทิ้งปืนแล้วก็วิ่งหนีไปครับ โอเคแปลว่ายิงถูกคนนะครับ mission ไม่ fail นะ เย้ ถูกคนแล้วเว้ยเอาละ ครับ แล้วก็วิ่งกลับไปจุดเดิมนะครับ ไปรถไฟ ครับด่านนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เออ โอ้ แต่รู้สึกว่าด่านต่อไปเดี๋ยวผมขี้เกียจจะมานั่งแคสมากเลย เพราะโคตรซับซ้อนนะครับ เราต้องช่วยตัวประกันออกมานะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ด่านต่อไปนี่มันยังง่ายอยู่ครับ ประมาณ mission ที่สี่นะครับ ก่อนกลับต้องไม่ลืมครับ เสื้อเราเองครับ อ้าว มีคน เห็นทหารตายอะ ต้องรีบอะครับ โอ้โห นี่หนูตายจริงเหรอวะ เลือดแม่งโคตรเยอะเลย หืม หนูตัวที่เดียวมาเลือดมาจากไหนวะเนี่ย เออ เสียงเพลงหายที อ้าวนั่นไงไม่จบไง มาอีกแล้วเสียงเพลงมาอีกแล้ว ไม่ได้ต้องการเลย ครับและนี่คือวิธีการเปลี่ยนกระสุนนะครับ ยิงยิงยิงกด เก็บปืนแล้วกดหยิบออกมาใหม่ โอเค เปลี่ยนกระสุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชอบเสียงปืนไหมเนาะ ปุ้ง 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 ครับ แล้วก็ผ่านนะครับ ใน mission ที่สองนะครับ ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ ถ้ากูยังไม่อู้งานอีก